อ่ะ เรามาต่อในข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองคือมีตึกมีตึกอยู่ตึกหนึ่งสูงอยู่สิบเมตร มีคนยืนอยู่ มีคนยืนสูงอยู่บนหัวตึก อ้าว มีหัวตึกแล้ว ก็ อันดับแรกเลย ถ้ามาแนวตึกนะ ก็ มันจะมีจุดจุดนี้ ขยับมานิดนึง จุดนี้กับจุดนี้ โอเค แล้วก็ลากมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกโจทย์เขาบอกว่าตึกนั้นสูงอยู่สิบเมตร อันนี้ตึก สิ่งที่ผมรู้นะ อ่าเนี่ยเขาเรียกว่าตึก อ่าเรารู้เลยว่าอันดับแรกคือตึกสูงสิบเมตร แล้วสิ่งที่เขาบอกว่าเออมันมีคนนะ เรายืนแน่ๆ มีคนยืนอยู่บนหัวตึก เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละ ก็คือ คนยืน มันคือระดับสายตานะครับอ่าแล้วไงต่อ พอมีคนยืนอยู่ปุ๊บมองเห็นบนยอดไม้อ่ามียอดต้นไม้กับโคนต้น นะครับ เป็นมุมก้มสบายเลย อันนี้คนมันต้องมองก้มแน่ๆ แสดงว่าอันนี้คือ พื้น อันนี้คือพื้น แต่ถ้ามอง แต่ก่อนจะมองใจเย็นๆ อันนี้คือระดับสายตาของคน แล้วมองก้มถูกไหม อ่าเวลามองก้มนี่ เอาใส่ก่อนมีสามสิบกับหกสิบแล้วมองก้มแบบนี้ นี่สามสิบอันแรกตัวนี้เป็นสามสิบองศา ส่วนอีกอันนึงคือหกสิบขยับมาเลย อ่าเพราะฉะนั้นมุมที่สองนะครับ มันก็คือหกอะไรหกสิบ ขยับนะ อ่าลากมาจากระดับสายตาของคนมาถึงเส้นที่สองมันคือกี่องศาครับ หกสิบองศาอ่าสิ่งที่เรามีเขียนหมดแล้วถามว่าต้นไม้สูงกี่เมตรต้นไม้อยู่ ตรงไหน ปัญหาคือมันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับหาให้เจอนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราใส่จุดก่อนเนาะคนยืนคือจุด A อ่า ตรงพื้นของตึกเขาเรียกว่าจุด B นะครับ อ่า แล้วมันจะมีอะไรนะยอดต้นไม้ใช่ไหม ยอด อันเนี้ยมันจะมียอดยอดยอด นี่ไง อ่ะที่เรามองอ่ะมันมียอดต้นไม้กับโคนต้นแสดงว่าต้นไม้จะอยู่จะอยู่นี่ นี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้นะครับเราจะรู้เพิ่มเลยว่าอันนี้คือจุด C อ่านี่คือจุด C อันนี้คือจุด D อันนี้คือจุด E อ่า โอเค สิ่งที่เราจะได้รู้ต่อนะครับ คืออะไร คือยอดต้นไม้ ชี้ก่อน ปึ๊บ อ่ะ มุมนี้ มุม E อ่ะ จุด E เขาเรียกว่ายอดต้นไม้ อ่ะ ยอด ต้น อ่ะ อันนี้โคน โคนต้น โอเค ใส่ครบยัง เนี่ยเรารู้แค่นี้แหละ แต่ถามว่าต้นไม้สูงเท่าไหร่ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ถามหา ถามหาอะไร ถามหาต้นไม้สูงก็น่าถาม เอ่อ ซี อี ถามหาตัวนี้ อ่า แล้วถ้าเราจะทำข้อนี้ใช่ไหม เรามีอยู่แค่เนี้ย เราจะใส่อะไร มุมแย้งก่อน ก็มี สามสิบ มี หกสิบ สามสิบ มุมแย้งของ สามสิบ อยู่มุม D ครับ มุมแย้งของ หกสิบ คืออยู่ที่มุม C นี่เขาช่วยเรา อ่า แล้วพอเรารู้ปุ๊บใช่ไหม เราก็จะสามารถทำได้ อ่า ถ้าจะเริ่ม ถ้าเราจะเริ่มก่อน เราจะเริ่มตัวนี้ เริ่มที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี อ่า รูปแรก รูปที่สามเหลี่ยม A B C อ่า ใช้อะไร เนี่ย A B C เหมือนเดิม ใช้มุม C แทนครับ แทนอะไร แทน C เท่ากับอะไรนะ ข้ามส่วนอะไร ข้ามแทนก็คือข้ามชีตจำไว้ ข้ามชีต อ่า ข้ามคืออะไร ข้ามมุม C ก็สิบ ชิดมุม C คือมีไหมเนี่ย ไม่มีก็ปล่อยโล่งใช่ไหมล่ะ ก็คือ บี ซี บี ซี อันนี้เขาเรียก บี ซี นะ ต่อมาแทน แทนอะไร แทน C มาดูองศาครับ มุม C คือ หกสิบ แทน หกสิบ อ้าว แทน หกสิบ เท่าไหร่ รูทสามส่วนหนึ่งใช่ไหม อ่า เขียนรูทสามก็ได้ อ่า รูทสามเท่ากับ สิบหารด้วย บี ซี อันนี้เราก็ย้ายข้าง เราก็จะรู้แล้วว่า บี ซี เท่าไหร่นะครับ บี ซี ตบขึ้น บี ซี รูทสาม บี ซี อ่า รูทสาม บี ซี เท่ากับ สิบ แล้วก็จะได้เป็น บี ซี เท่ากับ สิบ ส่วนรูทสาม อ่า แล้วไงต่อ พอ พอตัวส่วนข้างล่างเป็นติดรูทปุ๊บมันจะยาก ผมแนะนำนะ แนะนำให้เอารูทสามคูณตลอดทั้ง ทั้งเศษทั้งส่วนจะง่ายกว่า ดูนะ สิบ ส่วนรูทสาม อันนี้ บี ซี ใช่ไหม อ่า แล้วก็ไปคูณ เอาไปคูณกับรูทสามส่วนรูทสาม ค่าที่ได้ก็จะเป็น สิบรูทสาม สิบรูทสามหารสาม นี่แหละตัวนี้แหละเราจะเอาไปใช้ อ่าเราได้ บี ซี แล้วนะครับ บี ซี ของเราก็คือตัวนี้ มันก็คือสิบ รูทสามส่วนสามอ้าวในเมื่อเราได้แล้วแต่เราจะต้องหาอะไรอีก เราอาจจะต้อง ถ้าเรา หา A รูปใหญ่ A B A B D นะครับถ้าหารูปใหญ่ A B D เราจะรู้อะไร เออ ตัวแปร ซี ดี ไงตัว ซี ดี ที่เราไม่รู้นะครับถ้าเราหาตัวแปรนี้ได้ เราก็อาจจะต้องหาตัวแปร x ก่อน ถ้าเราหาตัวแปร x ตัวนี้ได้จบเลยนะครับ ไม่ยากไม่ยากถ้าเราหาตัวนี้ได้นะ ในเมื่อเราหาได้แล้วใช่ไหม อ่าลองดู ขยับขึ้น โอเคเราจะใช้ ขยับมาก่อนดีกว่าปึ๊บ โอเค รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่คือชื่อว่ารูปสามเหลี่ยม A B D อ่าเริ่ม สามเหลี่ยม A B D สามเหลี่ยมรูปใหญ่นั้นใช้สเต็ปเดิมใช้มุมอะไรมุม D ขึ้นต้นบรรทัดแรก แทน แทน D เท่ากับ อะไรนะข้ามชิดใช่ไหม อืม แทนคือข้ามชิดอ่า โอเค ก็เราจะเริ่มรู้จักมากขึ้นแล้วมุม D กี่องศา สามสิบ ข้ามคืออะไรข้ามมุม D คือสิบอ่าอันนี้คือสิบ ชิดมุม D คือ หมดนี่เลย อ่าถูกไหม แต่ว่า บี ดี ตัวเนี้ยถามว่าเรารู้ไหม แล้วก็เขียนไปก่อนมันคือ บี ดี นั่นเอง อ่ะ เพราะฉะนั้นแทนสามสิบคือ แทนสามสิบคือสามสิบ หนึ่งส่วนรูทสาม เท่ากับอันนี้ก็สิบ สิบตั้งจับหารหารด้วยอะไรหมดนี่เลยเนี่ย เนี่ยคือ บี ดี ลอกทั้งก้อนครับก็สิบรูทสาม สิบรูทสามหารสามบวกกับ x นี่อันนี้คือทั้งก้อนพยายามให้มองเป็นทั้งก้อนแบบนี้ โอเคพอเสร็จบรรทัดนี้แล้วเราจะไปต่อบรรทัดถัดไปอันนี้หารย้ายข้างเปลี่ยนเป็นคูณเพื่อจะหา x ถูกไหมอ่ะไม่ยาก นี่ก็จะเป็นหนึ่งส่วน รูทสามตัวเนี้ยไม่ต้องทำอะไรแต่เราย้ายตัวนี้มาเพื่อที่จะมาคูณ แบบนี้ครับ ตัวที่ย้ายมาจะเป็นสิบ รูทสามส่วนสามเอาไปบวกกับ x ใส่วงเล็บปิด ทางขวาที่เราไม่ได้ย้ายคือเลขสิบ ถูกไหมอ่าแล้วพอเสร็จปุ๊บทำไงต่อเราก็จะสามารถเอาคูณเข้านะครับเออก่อนจะคูณเข้าตัวนี้เห็นตัวนี้ไหมสามมันหารอยู่ย้ายข้างเปลี่ยนเป็นคูณอ่าก็ตัวที่ไม่ได้ย้ายก็คือสิบรูทสามส่วนสามบวก x อ่าตัวที่ย้ายก็คือสิบรูทสามอ่าเพราะรูทสามย้ายมาคูณถูกไหมพอเสร็จปุ๊บทำไงต่อเดี๋ยวเราจะได้ x เราจะได้ x แล้วนะครับ x เราก็จะย้ายข้างตัวไหนอ่า x ก็ตัวนี้อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมสิบรูทสามอ่าย้ายตัวไหนครับย้ายตัวนี้มาบวกย้ายข้างเปลี่ยนเป็นลบสิบรูทสามส่วนสามย้ายข้างเปลี่ยนเป็นลบอ่ะพอเสร็จปุ๊บค่าประมาณของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าดึงตัวร่วมถ้าดึงตัวร่วมจะเป็นอะไรดึงหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามนะครับแล้วก็เอาไปคูณใช่ไหมแล้วก็ใช้คอรนออ่ะลองดูแล้วถ้าคิดมือนะถ้าคิดมือในกรณีโอเคค่ะก็สิบรูทสามใช่ไหมเมื่อกี้สิบรูทสามลบกับอะไรนะสิบรูทสามส่วนสามดูค่าประมาณครับอ่าค่าประมาณอันนี้ถามว่าทำไงต่อเราก็ดึงสิบรูทสามออกมาพอดึงออกมาปุ๊บใช่ไหมอันนี้เป็นหนึ่งลบอันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสามอันนี้เราทำไงต่อเราก็คูณสามส่วนสามอันนี้ก็สามลบหนึ่งเป็นสองส่วนสามอันนี้ก็เป็นอะไรสิบรูทสามใส่วงเล็บใช่ไหมอ้าวแล้วพอเสร็จปุ๊บอันนี้ถามว่าทำอะไรได้คูณใช่ไหมคูณได้อันนี้ก็จะกลายเป็นสิบสองเป็นยี่สิบยี่สิบรูทสามส่วนสามเออแล้วพอเราได้ตัวนี้อ่ะเนี่ยแหละตัวนี้แหละยี่สิบรูทสามส่วนสามถือว่าสวยที่สุดละแต่ถามว่าตัดได้ไหมอ่าก็รูทสามคือหนึ่งจุดเจ็ดสามสองถูกไหมเอาไปคูณกับคูณกับอะไรถ้าคูณกับยี่สิบปุ๊บมันจะมากขึ้นเป็นสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นสิบเจ็ดจุดสามสองเอาไปคูณกับสองอันนี้ก็สี่ สาม สอง หกจุดเจ็ด สอง สิบสี่ สาม สาม สี่จุดหกสี่อันนี้ผมทำอะไรผมเอาไปคูณครับเอายี่สิบไปคูณกับรูทสามนะครับก็จะได้เป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่จุดหกสี่หารสามอ่าแล้วเราก็ตัดนะครับอันนี้ก็สาม สี่จุดหกสี่อันนี้สาม หนึ่ง สาม ลบกันเป็น ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง สาม ลบกันเป็น หนึ่ง หนึ่ง ใส่จุดสามสอง อันนี้ สิบเอ็ดดิ สาม สาม เก้า สาม สาม เก้า ลบกันเป็น สอง หนึ่ง สี่ สาม แปด ยี่สี่ สิบเอ็ด เราก็ได้เป็น สิบเอ็ดจุดสามแปด นะครับ แต่ตัวแปร x ของเราอ่ะ ค่าที่เราจะใช้อ่ะ เราจะใช้เป็นตัวนี้แหละนะครับ เขียนยัง ขยับก่อน โอเค ขยับขึ้น อ่า ตัวแปร x ที่เป็นค่าประมาณนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ อะไรนะ ยี่สิบรูทสามส่วนสาม อ่ะ แล้วพอเราได้ปุ๊บใช่ไหม ทำไงต่อ เราแต่ว่าโจทย์ข้อนี้มันไม่ได้หาแค่ x ไง มันได้ ยี่สิบรูทสามส่วนสาม ใช่ อ่า แล้วพอเราได้ปุ๊บ เราก็มาหาอะไร หา หา ซี อี นะครับ ซี อี ตัวนี้ก็คือ ก็คือความสูงของต้นไม้นะครับ อ่า พอเสร็จปุ๊บ ซี อี เอารูปสามเหลี่ยม ซี ดี อี อ่า ซี ดี อี มันคือรูปเล็กนะนี่ อ่า เราใช้มุมนี้ อ่ะ ลองดู รูปสามเหลี่ยม ซี ดี อี อ่า เราขึ้น step เดิมมุม D tan ครับ tan D เท่ากับ อะไรนะ ข้าม ข้ามส่วนชิดใช่ไหม อ่ะ D คือกี่องศา สามสิบ อ่ะ ทำให้มันเร็ว ข้ามมุม D คือไม่รู้ ถูกไหม คือ ซี อี คือเราจะหา ซี อี ไง ข้ามคือ ซี อี ชิดมุม D คือตัวแปร x แต่ตัวแปร x เรารู้แล้วนะ อ่า เพราะฉะนั้นตัวแปร x ของเราเมื่อกี้มันคือ ยี่สิบ อะไรนะ ยี่สิบ รูทสามส่วน ส่วนสาม อ่ะ เอามาแทนดิ ลองดู มันก็คือตัวแปร x อะแหละ เออ เขียนไปก่อน อ่ะ ขอต่อในบรรทัดต่อไปแล้วกัน แทนสามสิบ หนึ่งส่วนรูทสาม เขียนเลย หนึ่งส่วนรูทสามเท่ากับ อันนี้ C E ตัวแปร x ของเรา นี่ไง ยี่สิบ รูทสาม ส่วนสาม ปึ๊บ อ่า เมื่อเมื่อเราได้แล้ว เราจะย้ายข้างนะครับ เพื่อที่จะจบมัน อันนี้หารย้ายข้างเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นคูณหรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้ก็นี้ใช่ไหมล่ะ อ่ะ เราลองดู หนึ่งส่วนรูทสาม อันนี้ก็ อันนี้ก็ ซี อี อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม แต่นี้หารย้ายข้างเปลี่ยนเป็นคูณกับหัวกับหาง สามอยู่ข้างบน ตัวที่อยู่ข้างล่างคือ ยี่สิบ รูทสาม ตัวนี้ แล้วเราก็ย้ายข้างให้เหลือ ซี อี ตัวเดียว ถามว่าย้ายยังไง เราก็ตบ ตบ ยี่สิบ มาทางซ้ายก็ได้ แล้วก็สามตบมาข้างล่าง อ่า โอเค เพราะฉะนั้น ซี อี จะเท่ากับ ทางนี้นะ โอเค ทางนี้ ซี อี จะเท่ากับย้ายใครบ้าง อ่า ตัวที่ไม่ย้ายคือ หนึ่ง ส่วนรูทสาม หนึ่ง ส่วนรูทสาม ตัวที่ย้ายจะเป็น ยี่สิบ ส่วน เอ่อ ยี่สิบ รูทสาม ย้ายไปคูณ อ่า ยี่สิบ รูทสาม ย้ายไปคูณ ตัวที่ย้ายมาหารคือ สาม แต่มันจะมีตัวที่ตัดได้ โห ถือว่าสวยอยู่นะ ตัดได้คือตัวไหนครับ ตัดรูทสามไง นี่ ตัดได้ โป๊ะโป๊ะ แล้วพอเราตัดได้ปุ๊บ มันได้ ยี่สิบ ส่วนอะไร ยี่สิบ ส่วนอะไรครับ ยี่สิบ ส่วนสาม อ่า ยี่สิบ ส่วนสาม คิดยังไง ได้เท่าไหร่ เมื่อเหมือนจะได้คำตอบแล้วนะครับ เขียนไว้ก่อน นี่คือคำตอบเรา ยี่สิบ ส่วนสาม คำตอบคือ หกจุดหกหก หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็น ต้องตอบหน่วยเป็นเมตร นะเราได้คำตอบแล้ว คำตอบคือ ซี อี นะครับ สูง ต้นไม้นี้นั้นสูง หกจุดหกหก เมตรนะครับ นี่แหละคำตอบของข้อนี้นะครับ อ่า ได้แล้ว นี่คือข้อที่เท่าไหร่ กี่นาทีเนี่ย สิบเจ็ด เราใช้นานเหมือนกัน โอเค นี่คือข้อที่สองนะครับ